จริงๆแล้วเขาจะพูดว่าเป็นของปลอม แต่เมื่ออดีตประมาณสิบกว่าปีที่แล้วมันเป็นของจริงนะ แล้วเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเมื่อทิ้งไว้นานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นนะครับ อย่าหวังแต่ของถูกครับ ของถูกมีภัยมหันต์นะครับ มันเป็นความเสี่ยง แล้วเมื่อถึงจุดๆนั้นเนี่ย ไม่ว่ายังไงคือเราจะกลับไปไม่ได้อีก
นี่จะฉีดตรงเอ่อตรงเป็นร่องร่องน้ำตาตรงนี้นะครับให้ลูกค้า ก็คือ
โอ้ยเปิดก่อน
ร่องน้ำตามันมันก็จะเกิดจากแบบ อ่าพออายุมากขึ้นจะมีการสูญเสียพวกปริมาตรพวกไขมันต่างๆนะครับ เราก็จะเติมตัว filler ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น HA ซึ่งมัน มันอ่าคงสภาพได้ด้วยการอุ้มน้ำแล้วก็สลายเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็ข้อเสียที่เกิดได้ก็คือจริงๆไม่ค่อยมีนะ แต่ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพวกเอ่อเทคนิคการฉีดที่ผิดพลาดบ้าง แต่ถ้าเกิดว่า เกิดปัญหาก็ส่วนใหญ่ก็สามารถแก้ได้นะครับ
หลังจากที่ฉีดไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ แพนไปทางนู้นนะครับ ข้างนู้นจะเริ่มเริ่มเริ่มฉีดแล้วนะครับ จะเห็นว่าเอ่อมันจะดูใสขึ้นนะครับ แล้วก็ร่องลึกก็คือ จะตื้นขึ้น แต่ว่ามันจะต้องรอให้เอ่อ filler ฟอร์มก่อนนะครับคุณเปิ้ลคะหลังจากทำแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าคือไม่เจ็บเลยค่ะเออแล้วก็ รู้สึกว่าแบบ หน้าไม่โทรม
แล้วจริงๆแล้วขนาดว่าไม่ได้แต่งหน้านะครับ อันนี้คือหน้าคุณเปิ้ลหลังจากฉีดแล้วไม่ได้แต่งหน้านะครับ คราบดำใต้ตาหายไปเลยนะครับ แล้วก็คุณหมอมีคำแนะนำอะไรไหมครับ เมื่อกี้ที่ได้ฉีดไป
นี่ก็คือห้ามให้โดนความร้อนให้ดื่มน้ำมากๆนะคะแล้วแบบ filler มันก็จะฟูขึ้น ก็จะอุ้มน้ำอ่าอยู่ได้แบบอยู่ได้นานหนึ่งปีถึงสองปีเลย
อืม ดีจังเลย
แต่ว่าไม่ให้ซาวน่าไม่ให้โดนความร้อน
อืม ก็สวยเลยเนาะ เป็นการฉีดที่สามารถที่จะออกงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่เจ็บอย่างที่คิด แต่แนะนำจะต้องเป็นแพทย์ที่ผ่านการ train มานะครับ เพราะว่าจุดที่ตาต้องใช้ความชำนาญ แล้วก็เข็มจะเป็นเข็ม mirror นะครับ ซึ่งจะไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเปิ้ลนะครับ <laughs> ใสมากเลยครับ เข้ากล้อง ขอบคุณครับ วิทย์คลินิกสวัสดีครับ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะครับ พี่วิทย์จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อ filler ในในอุตสาหกรรมของความงามนะครับ ตอนนี้ filler ใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีสารตัวหนึ่งที่เรารู้จักเป็นอย่างดีก็คือ Hyaluronic Acid นะครับ สารตัวนี้เนี่ย เวลาที่ใช้ในคลินิกเนี่ยมันจะเป็นสารที่ลักษณะของ filler ซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเป็นในเรื่องของทรีทเมนต์ก็มีนะครับ โดยเนื้อครีมเนี่ยจะแตกต่างออกไป ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าอยากพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามีในเรื่องของสารเติมเต็มแบบนี้ แต่ว่ามันเป็น semi permanent คือเป็นลักษณะที่ยกเลิกการใช้ไปแล้ว คือหลายๆคนเอ๊ะฉันไปฉีดมาทำไม ห้า ปีแล้วยังอยู่เลย แล้วก็ทำไมมันถึงไม่สลายไป ถ้าเป็นลักษณะของอันนี้คือเป็นสารที่ต้องห้ามแล้วนะครับในปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อย้อนไปประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเป็น semi ยังยอมรับได้ในวงการแพทย์ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ใช้กันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดปัญหาตามมากรณีที่มันอยู่นานๆเนี่ยมันจะมีพังผืดไปครอบ แล้วพอมีการติดเชื้อมันจะมีการที่เขาเรียกว่าลาม แล้วก็เป็นส่งผลอันตรายกับร่างกายหรือว่าผิวหนังในจุดๆนั้นที่เราฉีดนะครับ ทีนี้แต่ว่าวันนี้พอได้มีโอกาสทำคลิปก็เลยมาพูดถึงว่า Hyaluronic เนี่ยที่คลินิกมีแบบไหนบ้าง หรือคลินิกทั่วไปใช้แบบไหนบ้าง และมียี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกนะครับพี่จะแนะนำให้กับนู นูรามิสนะครับ นูรามิสเขามี สี่ แบบนะครับ แต่อันนี้พี่มีอยู่ในมือเนี่ยมี สอง แบบ ลักษณะแพ็กเกจของของแท้นะครับ มันจะมิดชิดนะครับ มีล็อตนะครับ แล้วก็เวลาแกะออกมาเนี่ย มันจะมี seal เขาเรียกว่า sterile อยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับ อันนี้คงได้ใช้เองแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราให้คนไข้เนี่ย เราจะแกะให้ดู แล้วเมื่อมันถูกแกะแล้วเนี่ย เราจะไม่ให้ใช้คนไข้ใช้อีกนะครับ นี่ครับ เราจะให้ดูนะครับ ของแท้เนี่ยแพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้ครับ มีล็อตแล้วก็มีเรื่องของการความสะอาดแล้วก็ sterile อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ของเกาหลีครับ เป็นแบรนด์เพิ่งออกตัวนะครับ โดยบริษัทเขาชื่อ Meditox นะครับ ก็คือเจ้าของ Botox ชื่อเมยี่ห้อ Meditox นะครับ Botulinum นะ Botox มันคือเครื่องหมายการค้า แต่ว่าคนไทยจะรู้จักกันหมดว่าเป็น Botox จริงๆมันชื่อเต็มคือ Botulinum นะครับ อันนี้ก็จะมี สี่ แบบ และ filler เนี่ย เวลาใช้นะครับ เราจะใช้ที่บริเวณใต้ตา แล้วก็ข้างแก้ม แล้วก็คางนะครับ filler ที่คลินิกพี่เนี่ยจะไม่ใช้ฉีดที่จมูกนะครับ มันเคยมีกรณีที่ฉีดที่จมูกแล้ว ตาบอดถาวรภายใน ห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คลินิกเนี่ยจะเสริมศัลยกรรมอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นอยากให้เป็นความรู้ว่าถ้าใครมาดูคลิปนี้เนี่ยและคิดจะฉีด filler ที่จมูกให้ล้มเลิกความคิดนะครับ ถ้าอยากประหยัดเนี่ยผมแนะนำขออ้างถึงอาจารย์อาจารย์บุญถิ่นครับทำศัลยกรรมเพียงไม่ถึงหมื่นครับ แล้วก็สวยงามแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ อยู่ที่กรุงเทพข้อมูลไปหาเอาตามอินเทอร์เน็ตนะครับ มีคนพูดถึงมีรีวิวเยอะมาก แต่ว่าจะ filler ถูกๆ อย่าได้คิดจะฉีดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอันตรายมากเวลาฉีด filler ที่จมูก filler ควรจะเป็นบริเวณที่พี่บอกนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้เขามีมาพร้อมกับโบท็อกอีกยี่ห้อหนึ่งของเกาหลีก็ชื่อดังนะครับ Dermalax นะครับ เขาก็มีสามแบบ คือแบบต่างออกไปคือมันจะมีเนื้อนิ่มมากๆอยู่บริเวณใต้ตานะครับ เนื้อที่คงรูปนิดหน่อยก็จะอยู่ที่บริเวณร่องแก้ม แล้วก็ implant เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะอยู่แข็ง ก็จะอยู่ที่คาง แต่ทั้งหมดเนี่ยครับประมาณ สามถึงหก เดือนมันจะ blend เขาเรียกว่า cross link ไปกับใบหน้าแล้วก็เนื้อเยื่อของเรานะครับ มันจะเป็นส่วนหนึ่งของเรา เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นอันตราย ทีนี้เราจะให้มารู้จัก ตัว hyaluronate ตัวอื่นๆ อย่างในกรณีที่เกาหลีเนี่ยครับเขาจะมียี่ห้อตัวนึงครับเรื่องการฉีด filler เนี่ยพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันฉีดสลายได้ก็จริง แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังกลัวครับ ก็เลยจะใช้ลักษณะของการฉีดและเป็นฉีดแบบ แบบ P คือลองฉีดดูว่ามันโอเคไหมนะครับ เป็นไฮยาลูรอนก็คือยี่ห้อนี้นะครับ หลอดเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เขาจะไม่อยู่ถาวรครับ เขาเป็นเขาเรียกว่า P filler ถ้าอยากฉีดแล้วมันดูสวยดูชอบไหม เขาจะใช้ตัวนี้แทนครับ แต่บ้านเรารู้สึกจะใช้น้ำเกลือนะครับ P filler เวลาออกโชว์น่ากลัวมากครับ ควรจะใช้ตัวนี้จะถูกต้องกว่านะครับ P filler ในในวงการดาราของเกาหลีเนี่ย เวลาเขา test ฉีดเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ได้ประมาณสักไม่เกินหนึ่งเดือนก็จะหายไปนะครับ ทีนี้มันจะมี hyaluronate ที่เป็นลักษณะของทรีทเมนต์ที่มีคนพูดถึงเยอะมาก ก็คือ เอ็น ซี ที เอฟ หนึ่งสามห้า เอช เอ นะครับ ตัวนี้ฉีดใต้ตาที่มีเรื่องราวใหญ่โตกันพอสมควร ขอไม่กล่าวถึงแล้วกัน ตัวนี้จะเหมาะฉีดกับบำรุงนะครับ เขาจะมีพวกสารบำรุงต่างๆ เพื่อให้ใต้ตาไม่ดำนะครับ แล้วก็ firm ขึ้นมานะครับ อีกตัวหนึ่งเขาได้รางวัลจากฝรั่งเศสครับ คือไซโตแคร์ตัวนี้เขาดังมาก่อนนะครับ ดังมากแล้วก็มีรางวัลอ๋อรับรองด้วยของฝรั่งเศส ซึ่งซึ่งยากมากนะครับที่รางวัลนี้จะได้ ไม่ได้ซื้อกันนะครับ ก็ต้องประกวดกันจริงๆ แล้วผลออกมาคือเขา มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ ตัวนี้มีของปลอมในท้องตลาดเยอะมากครับ แต่อันนี้เราจะให้ดูของจริงนะครับ ของจริงแพ็กเกจเขาจะมีล็อตออกมานะครับ ชัดเจนมาก ของปลอมหน้าตามันจะเป็นอีกแบบนึงครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือของจริงนะครับ เป็นบริษัทยาของฝรั่งเศสนะครับ ชื่อบริษัท พีวิต้าแคร์นะครับ เป็นเจ้าของไซโตแคร์เมื่อ สอง ปีที่แล้วไซโตแคร์จะดังมากครับ ในการฉีดบำรุงแล้วก็ฉีดใต้ตา พี่ลองใช้แล้วครับ work มากตัวนี้ แล้วก็ตัวที่อยู่กับเรามานานแสนนานเพิ่งจะ repackage เมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคือเดอร์มาฮิลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวไฮยาลูรอนเหมือนกัน ตัวนี้เขาสามารถฉีดบำรุงได้หมดเลยครับ ที่ที่ของพี่นะตอนที่พี่ยังไม่แก่เท่านี้พี่จะใช้ฉีดใต้ตา ก็ดีมากครับ พอฉีดแล้วมันก็จะอิ่มๆ แล้วก็หายไปประมาณสักไม่เกิน สองสาม อาทิตย์ แต่สิ่งที่เหลือไว้คือจะเป็นการบำรุงครับ แต่ละอันเนี่ยก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ว่ามัน เวลาของแท้เนี่ยมันจะมันจะมีประสิทธิภาพสูงแล้วก็ไม่เป็นอันตราย แต่สุดท้ายเดี๋ยวพี่จะโชว์ตัวของปลอมครับ เป็นไฮไลท์เลยของปลอมครับที่อยู่ในท้องตลาดก็จะมาดูกันว่า จริงๆแล้วเขาจะพูดว่าเป็นของปลอม แต่เมื่ออดีตประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วมันเป็นของจริงนะครับเขาเรียกเป็น semi permanent มันทำมาจากเออเขาเรียกว่าสาร hydrophilic gel แปลว่าอะไรเหรอครับ อนุพันธ์หนึ่งของอะคริลิกครับพลาสติกนั่นเองน่ากลัวมากครับ ก็คือหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ที่เขาฉีดกัน สองพัน สามพัน นะครับ มันถูกมากครับ แต่อันตรายตามมาคือหนูต้องไปขูดประมาณ สองถึงสี่หมื่นครับ แล้วเป็นอันตรายอย่างยิ่ง เพราะเมื่อทิ้งไว้นานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อเห็นตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจแบบนี้หน้าตาแบบนี้หลีกเลี่ยงหรือวิ่งหนีไปเลยนะครับ เพราะว่าแทนที่หนูจะสวยแล้วเนี่ยพอฉีดไปแล้วหน้าหนูจะบวมทันทีเลยครับ อย่าหวังแต่ของถูกครับ ของถูกมีภัยมหันต์นะครับ มันเป็นความเสี่ยง แล้วเมื่อถึงจุดๆนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงคือเราจะกลับไปไม่ได้อีก ก็คือต้องแก้หน้าอาจจะต้องขูด พอขูดแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้ฝากเอาไว้ตอนจบน่ากลัวนิดนึง แต่ก็แค่เป็นห่วงนะครับสำหรับใครๆที่มาถามว่าที่คลินิกฉีดจมูกไหมไม่ฉีดนะครับ ไม่ฉีดแพทย์ที่นี่ทุกๆท่านไม่รับฉีดจมูกนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นแต่ร้อยไหมได้ครับ แต่ว่า filler จมูกเราไม่ทำไม่ว่าจะของจริงหรือของปลอมนะครับ ไม่ทำเด็ดขาดครับ อันตรายครับเสี่ยงครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ